ต่อไปเราจะมาสาธิตการทำก๋วยเตี๋ยวน้ำใสกันนะคะ ซึ่งวัตถุดิบก็มีดังนี้ค่ะ ลูกชิ้นปลากลม ชิ้นปลาบุ๋ม ชิ้นปลาลักบี้ ปลาสายฝน หือกล้วย ชิ้นกุ้งทอด แผ่นเกี๊ยวทอด กระเทียมเจียว ต้นหอมผักชี เส้นเล็ก ถั่วงอก และน้ำซุปค่ะ ซึ่งน้ำซุปเราจะใช้ประมาณ 200 ซีซีนะคะ 200 ซีซีก็เกือบเต็มกระบวยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตกันเลยนะคะ เราจะใช้ปลากลม1ลูก ปลาลักบี้1ลูก ปลาบุ๋ม1ลูก สายฝน2เส้นค่ะ ลวกไปในน้ำเปล่านะคะ เส้นเล็กเราใช้พอประมาณนะคะ ถั่วงอกค่ะ ลวกให้เส้นสุกนะคะ ใส่ลูกชิ้นเข้าไปค่ะ หือกล้วย1ชิ้น ชิ้นกุ้ง1ลูก กระเทียมเจียวค่ะ ต้นหอมผักชีค่ะ น้ำซุป 200 ซีซีนะคะ เกือบเต็มกระบวยค่ะ แผ่นเกี๊ยว1แผ่นค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เมนูก๋วยเตี๋ยวน้ำใส
เคล็ดลับขายดี ให้ทำกระเทียมเจียวด้วยตนเอง เพื่อกลิ่นหอมที่ชัดเจน ไม่ควรซื้อกระเทียมเจียวสำเร็จรูป เพราะไม่มีกลิ่นหอม